ผมมัวจับภาพ หันหลังไปจับภาพต้นข้าวแวบเดียวฮะ หันมาอีกทีหนึ่ง <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว จะสวยที่สุดตอนที่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นแล้วเพิ่งขึ้นแล้วก็แสงก็เพิ่งโผล่ฮะมันจะเป็นประกายฮะแต่ผมช้าไปแค่ประมาณ คิดว่าน่าจะเป็น5 วินะฮะ5 วิ พอหันกลับมาเอ้าตะวันขึ้นแล้ว อุตส่าห์มารอดูตะวันตั้งแต่เช้า สุดท้ายเสียรู้ตะวัน <laughs> พลาดท่าตะวัน <laughs> ไม่ใช่พลาดท่าอะไรพลาดท่าดูตอนที่พระอาทิตย์ขึ้น <laughs> พูดแล้วก็ให้เจ็บใจอุตส่าห์มานั่งรอตั้งแต่เช้า เนี่ยครับ <laughs> หาความสุขเล็กๆน้อยๆกับการขึ้นการลง การมืดการสว่างของพระอาทิตย์ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็เริ่มจะ ส่องแสงจ้าส่องแสงจ้า เป็นสภาพโดยทั่วไปฮะ สภาพโดยทั่วไป นานๆก็จะมา เข้ามาตั้งแต่เช้าสักทีเพราะบางครั้ง ช่วงที่เขาฉีดยาฉีดฮอร์โมนเรามาเดินลุยน้ำค้างเนี่ยฮะ มันก็ซึมเข้าเนื้อเข้าตัวเราเหมือนกันนะครับ เพราะเราต้องใส่รองเท้าบูทครับใส่รองเท้าบูทยาวเข้านาเข้าไร่ ไม่ใช่เห็นแต่ว่า ไม่มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอนคะนาโล่งคะนาเตียนแต่จริงๆแล้ว เมื่อเราเข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรม มันมีภัยรอเราอยู่แล้วนะ ภัยที่ไม่มีเสียงภัยเงียบ หญ้าดูดทรงดูดซึม แต่ ก่อนที่ผมจะเข้านี่ ให้ฮอร์โมนทางใบไป ประมาณ 4-5 วันแล้ว 4-5 วันแล้ว ยาที่เราฉีดก็ซึม ส่วนที่เป็นไอยาก็บางส่วนที่ระเหยได้ก็ระเหย เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ 100% ก็ต้องขอบอกคนที่ ไม่ได้ทำนาทำไร่สมัยใหม่เพราะทุกวันนี้ มันจะมียา นาโน ตัวยานาโนจะเป็นตัวเปิดปากใบ ของพืชให้รับสารเคมีต่างๆเข้าไปแทรก เข้าไปใน พืชที่เราปลูกทุกชนิดทุกชนิด ก็มีทั้งผลดีและผลเสีย ผลดีคือ สามารถนำธาตุอาหารหรือสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องการเร่ง ให้พืชกินทางใบ ดูดซึมทางใบเข้าได้เร็วขึ้น ผลเสียก็คือเราต้องใช้อย่างระมัดระวัง อย่างเช้ามาเนี่ยมาถึงเนี่ยฮะ น้ำเป็นตัวละลายทุกอย่าง แม้แต่ยาที่เราใช้ฮะ เมื่อเราไม่รู้จัก ระมัดระวัง มันก็จะซึมเข้าสู่ร่างกายเรา ได้โดยง่ายได้โดยง่าย สังเกตว่าสีเหลืองๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะน้ำบาดาล เมื่อเราสูบน้ำบาดาลมันก็จะมีหินปูน ละลายมาด้วยฮะ นาที่ทำนาด้วยข้าวจากน้ำจากชลประทานจะมีค่านะฮะมีค่ามากกว่าน้ำที่ สูบมาจากคลองไม่ใช่มีค่าหมายถึงว่า งำปลูกแล้วงำกว่าเพราะว่า มีสารอาหารละลายอยู่ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่น้ำไหลผ่านมาแล้ว หินปูนก็ตกตะกอนไปส่วนหนึ่ง แล้วก็ถูไถมากับดินนะแล้วก็ถูกแดดสาดส่องเผาเชื้อโรคมาระยะหนึ่ง นี่กำลังพูดถึงน้ำที่มาจากคลองชลประทานซึ่งมาจากแม่น้ำ กับน้ำ ซึ่งไม่มี อะไรเจือปนมากมายนอกจาก หินปูนก็คือน้ำบาดาล เพราะฉะนั้น ปริมาณ ข้าวที่ โตก็จะแตกต่างกันนี่ฮะ เหลืองๆเหลืองๆเนี่ยใช่ทั้งนั้นแหละครับนี่ก็คือ ฝ้าของหินปูนซึ่ง เกาะ ตกตะกอน เป็นพังผืด ลอยอยู่บนผืนน้ำ เหลืองๆเนี่ยใช่ทั้งนั้นฮะนี่คือหินปูน หรือแม้แต่กระสอบที่เราเห็นเนี่ยสีเหลืองๆเกาะอยู่นี่นี่ฮะนี่คือคราบของ หินปูนทั้งนั้นฮะ นี่คือตัวหนึ่งที่ทำให้ข้าวเราไม่ค่อยงามฮะเรา เปลืองปุ๋ยเพราะเราหว่านปุ๋ยไปเท่าไหร่เนี่ยอย่างน้อยๆดินมันไม่เป็นกรดหรือว่าไม่เป็นด่าง เพราะว่าหินปูนเนี่ยไปทำให้กลายเป็นกลาง หรือว่าเป็นกรด ถ้าปุ๋ยเป็นกรด ถ้าปุ๋ยเป็นด่าง มันก็จะถูกเจือจางด้วย ไอ้ส่วนผสมของหินปูนนะแต่ถ้าเป็นน้ำจากแม่น้ำ มันจะต่างกันนะน้ำจากแม่น้ำจะมีความเป็นกลางมีความเสถียรมากกว่า เวลาเราใช้ปุ๋ยที่เป็นกรดหรือเป็นด่างมันก็เป็นกรดและเป็นด่างตามที่ กระสอบปุ๋ย เขียนมา ตามนั้นนะคือไม่ถูกเจือจางโดย หินปูน แต่ถ้าเป็น เป็นน้ำบาดาลฮะ เปอร์เซ็นต์การใช้ปุ๋ยแล้วปริมาณต้องประมาณมากขึ้นฮะเพิ่มขึ้นเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็ไอ้น้ำบาดาลเรานี่แต่หลีกเลี่ยงได้ไหมชาวนาโนฮะโน ก็คือหลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะมันก็ต้องใช้เท่าที่มีเท่าที่เป็นเพราะฉะนั้นก็พูด ยากครับ ความรู้ทางวิชาการบางอย่าง เราพูดไปก็เหมือนกับเราฉลาดฮะแต่ ในหลักวิชาการหรือว่าคนที่เขามีผล ธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องฮะบังคับให้ ผู้รู้ต้องพูดไปอีกแนวทางหนึ่งฮะแต่บังเอิญผมก็ไม่มีใครมาให้สปอนเซอร์นะฮะเพราะฉะนั้น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราถ่ายทอดได้เรา ก็บอกและถ่ายทอดไป ว่าน้ำแม่น้ำดีกว่าน้ำบาดาลเพราะว่าก็อย่างที่ผมว่าความเป็นกรดเป็นกลาง <laughs> สารอาหารเป็นไปได้ไหมฮะว่า เวลาน้ำ จากแม่น้ำมันไหลผ่านภูเขาเซาะมาตาม ลำธารมันก็ละลายหน้าดินซึ่งมีสารอาหารต่างๆหรือแม้แต่ผ่านย่านที่เป็นเมืองใช่ไหม อาจจะ อุจจาระปัสสาวะอะไรก็แล้วแต่ขับถ่ายปนเปื้อน <laughs> ปนมากับน้ำนะน้ำก็เลย เป็นปุ๋ยชั้นดีอะ เหมือนกับที่ปลูกผักโดยใช้ปุ๋ยสด โรงงานปุ๋ยสดก็จะเป็น คล้ายๆสุขาเล็กๆนะฮะพอเราเข้าไปขับถ่ายไม่ว่าจะปัสสาวะหรืออุจจาระ มันก็ลงไปในถังซึ่งเกษตรกรก็จะเอาน้ำผสม เสร็จแล้วก็ราดรดใส่ฝักบัวราดรดผัก โอ้ยผักโตงาม <laughs> โตเร็วใบงาม <laughs> ซึ่งบ้านเรานี่ <laughs> ก็ก่อนหน้านี้ ยังไม่ระบบสาธารณสุขเราไม่เจริญหรือว่าไม่มีโซเชียลอ่ะเขาก็ทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็ทำแต่คงไม่ลงสื่อให้เราเห็น เพราะมันอุจาด หรือแม้แต่ แพลตฟอร์มไหนที่ใครเอาภาพลักษณะนี้ไปลงก็จะถูกแบนใช่ไหม <laughs> แต่เวลาพูดเราพูดได้เพราะไม่เห็นภาพอ่ะเอ้า ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้วฮะเป็นชาวนาที่พูดเรื่อยเปื่อยฮะเอาสาระไม่ได้ฮะ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่า จริงๆมันมีเรื่องพูดเรื่องเล่าเยอะแยะเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ฟังขำๆดีกว่านะฮะเอาเป็นวิชาการหรือว่า เอาสาระก็ยากอยู่ <laughs> เอาวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ